สำหรับปองนะ คนอื่นก็บ่ฮู้คือกัน แม่นพากันหึงอีหยังเนาะบัดนี้ผมเป็นคนคิดมาก ถ้าเขาเจ้าบ่ทักผมก็สิเก็บไปนอนคิดเบิดคืนนั่นนะ <laughs> เป็นหยังเขาเจ้าจังบ่ทักซั่นดอก <laughs> เว้าอันนี้ปองสิคิดนำเจ้าอีกแล้ว <laughs> เจ้ามีอีหยัง เจ้ามีอีหยังเจ้าจังให้เขาเจ้าทัก เป็นร้อยหักร้อยซึ้งกันตอนใดอีกแล้วโอ้ย รักหวานคือโอเล่ รักเจคือ โนวา ไอเอกข่อยคือบ่ค่อยได้ยินปานใดคำนี้มันยุค90หรือเปล่า มีแต่ ไปตลอดแม่นบ่น้องตุ้ยแม่นแล้วบ่มีตลอดไปมีแต่ไปตลอด คำเว้าคำหวานเนาะ ข่อย <laughs> บ่อยากเว้า ข่อยเชื่อแต่ว่าคำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง กินหยังคือแซ่บหลายแท้พี่สำราญ กินอันนี้เด้อ <laughs> ตะลิงปิงเด้อมาเด้อตะลิงปิง เขาเจ้าบอกว่าให้ข่อยเซากินนี่แหละว่าซั่นเห็นกินแล้วก็กินน้ำเข้าไปหลายๆแล้วก็ได้เรื่องเลยว่าซั่น ข่อยเซาแล้วไปแล่นไก่น้ำคาเวียก่อนเด้อน้องตุ้ยจ้า เดี๋ยวน้องก็สิลงจากห้านแล้วเด้อไอ้ยิ้มเด้อสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอน้องสาวเป็นกำลังใจให้เสมอเด้อทุกๆคนเลยอ้ายๆทุกคนเลยเนาะ ขอบคุณที่มาเบิ่งกันเนาะมื้อนี้ยังบ่ลืมกันยังมาฟังข่อยจมอยู่ <laughs> หมู่เจ้าเด้เดียวนี่คิดหลาย แม่นบ่ป้องคิดหลายบ่ คิดหน่อยเดียวเองนะ อดีตคือขาตั๊กแตนอนาคตคือคันแท่หน้า บ่ซื้อ แม่นบ่ มาใหม่อีกบ่ กินตะลิงปิงว่าแม่นแตงกวาเนาะว่าซั่น มันบ่สมดอกไอ้คนป่า <laughs> ไอ้เอกว่ามันเป็นผลไม้ที่ส้มที่สุดในโลก สมจังไดเขาบอกว่าตะลิงปิงตะลิงปิงยังบอกว่าสม ซุ่มเจ้าก็ได้ ทุกวันนี้บ่ได้คุยกับผู้ใดพี่วาสาว คุยกับตัวเองเนี่ยสบายใจอยู่กับหลานน้อยน่ะดีแล้วพี่วาสาวเอ้ย ลำพังตัวเองก็ยังสิเลี้ยงบ่รอดแล้วสิคิดไปหดอกรักใครเขาน่ะว่าซั่นฮ่าๆแม่นอยู่ไอ้เอกคือทุกมื้อนี่คันเว้าดูดีเนี่ยก็ทำงานเพื่อครอบครัวเลี้ยงชีพไปวันๆถ้าเว้าแบบเห็นแก่ตัวก็ลำ เลี้ยงเจ้าของให้มันรอดจังซี่นะ <laughs> บ่งนี่ลำพังเจ้าของสิเอาตัวบ่รอดนำ ใครแน่แต่ว่ามีอ้ายหลายคนฮักแพงแบ่งปัน <laughs> ขอบคุณนะทุกคนเนาะมาพอกันอยู่ในช่อง YouTube นี่ก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้วนะ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับหนึ่งไก่เด้อโอ้เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ข้อยกินแกงส้มนี่ท้องร้อนโอ้โฮอยู่แกงส้มก็ส้มอีหลีเหรอ ส้มคักส้มนี่สมชื่อแกงส้ม ทุกคนไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนเด้อเนาะผู้ใดที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ก็สู้ๆเนาะ ส่งกำลังใจไปทุกที่ทุกบ่อนทุกหม่องทุกแจเลยนะทุกคนเนาะ เฮาเป็นคนเห็นใหม่มักหนาไปเรื่อยๆข้อยเชื่อเจ้าอยู่อ้ายเอกเนาะของเจ้าบ่เคยมีเมียน้อยจักเทื่ออ้ายเอก เจ้ามีเมียหลาย กินข้าวรอบดึกมื้อนี้ว่าซั้นเนาะ แซ่บบ่เนาะบ่าวไพศาลเอ้ยผมรอดอยู่เด้อบ่าวเอกฮ่าๆว่าซั้น <laughs> ทุกคนพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้านะทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาฟังป้องจ่มเนาะ ป้องก็บ่ได้เว้าแต่เฮิงเลยป้องต้องเว้าหลายแหน่จักหน่อยเนาะมื้อนี้ก็จะรำคาญกันเด้อทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆที่ยังแวะมาเว้านำน้องๆเนาะมาทักมาทายเนาะ <laughs> อิหยังเนี่ย ผมบ่มีไผเว้าหยังหมู่แล้วก็พากันเชียร์แตกบึ้มๆตั้งแต่อยู่คนเดียวก็ยากอยู่ไผสิมาอยู่นำเนาะ อยู่กับตัวเองก็ดีแล้วแซ่บคักหลายพี่ภาษาบอกว่า ตอนนี้ฝนกำลังตกน้องปองเย็นสบายโอ้ยดีจังเลย ส่งมาตกกรุงเทพแน่เนาะกรุงเทพบ่ทันมีฝนตอนนี้ฝันดีทุกคนเด้อบ๊ายบายพี่รุณนอนหลับฝันดีครับผมฝันดีกันทุกคนนะคะเนาะสบายดีเด้อทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆที่มาเว้ามาจานำกันเนาะ <laughs> ถึงบ่มีคลิปก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะที่ยังแวะมาทักทายปองอยู่เนาะนอนหลับฝันดีมีเงิน